วุ้นเส้นเหนียวมากค่ะ จัดจ้านมากเลยค่ะ แบบแซ่บมากอะ ทุกอย่างรวมกันแบบ คือโอเคอะคือดีมากเลยอะค่ะ บอกได้คำเดียว อร่อยสะหงาด วันนี้ขอนำเสนอยำวุ้นเส้นสไตล์นาฟุกุนะคะ จัดจ้านมากเลยค่ะ แบบแซ่บมากอะ วุ้นเส้นเหนียวมากค่ะ หมูยอนะคะ หนึบค่ะ อร่อย คือเคี้ยวแบบมันอร่อยมากเลยค่ะ ทุกอย่างรวมกันแบบ คือโอเคอะคือดีมากเลยอะค่ะ รสชาติที่ร้านนะคะ จะแบบว่าจัดจ้านค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน คือแบบแซ่บจัดจ้านเลย แต่ถ้าลูกค้าไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็ สั่งแบบไม่เผ็ดก็ได้ค่ะ หรือเผ็ดน้อยก็ได้ค่ะ แต่รับประกันความแซ่บจริงๆค่ะ คืออันเนี้ย กินหมดทุกอย่างเลยพริกก็กิน
แก้มแดงเลยนะ
เผ็ดมาก โคตรเผ็ดอ่ะ
แก้มแดงมากเลย
คือแบบ เผ็ดอ่ะอร่อยอ่ะ เพราะว่าสั่งแบบว่าเอารสจัดจ้านเลยอ่ะเอารสแบบเผ็ดจัดจ้านเลยค่ะ กินหมดทุกอย่างอ่ะพริกก็กินหอมก็กิน มันต้อง กินให้ครบอ่ะจะได้รสยำอย่างแท้จริงเลย คือแบบ แซ่บจริงค่ะ ดูปากนะ <laughs> แต่แบบเผ็ดแบบอร่อยอ่ะคือชอบกินแบบรสนี้อยู่แล้วแล้วก็ชอบความจัดจ้านอย่างของยำมันต้องจัดจ้านแบบรสอย่างนี้อยู่แล้วไง แต่แบบอร่อยอ่ะ
กุ้งน้อยเหลือ6 โต
หืม
ครับในสลัดย่ำจานเดียว หาสร้างนั่นย่ำร่วมกับเอากุ้งใหญ่แค่กุ้งใหญ่อะไร กุ้งใหญ่เหลืออยู่ แปดโต แต่ว่าหมูหวานก็จะหมด หมูบดก็เหลือน้อยนึง
บอกได้คำเดียว อร่อยสะหงาด ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ